ท้ายแล้วคือไม่ว่าจะเป็นการปกครองแบบกรุงเทพ
โรดนิดนึงพอดีที่พี่พี่โรบอกว่าเอ่อผู้ว่ามีอำนาจ อาจจะมีผู้ว่าชัชชาติเนาะอาจจะมีอำนาจน้อยหรืออำนาจมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมผมมองอย่างนี้ว่าไอ้ตอนแรกสมัยก่อนเนี่ยคือมันก็ต้องรวมอำนาจสู่รัฐส่วนกลางอยู่แล้วถูกไหมเพราะ มันก็
ก็จะวางแผนชัดเจนอยู่เวียดนามก็มีฮานอยโฮจิมินห์แต่กรุงเทพเนี่ย
เออ
ผมบอกทุกครั้งในการสัมภาษณ์บอก ประประเทศไทยคือกรุงเทพกรุงเทพคือประเทศไทย นะครับอันนี้อันนี้ก็คือทุกอย่างมันรวมศูนย์อยู่กรุงเทพครับ
คือคือเหมือนเขาเขาจะมี สร้างเมืองขึ้นมาเมืองหนึ่งเลยอะแล้วหัวเว่ย Oppo อะไรอะก็ว่าอยากจะทำโทรศัพท์ทำแบรนด์นี้ขึ้นมาใช่ไหม
โอเค ก็คือเซินเจิ้นเซินเจิ้นตอนแรกผมต้องบอกนะต้องต้องบอกทุกท่านว่าอาจจะต้องลบภาพเมืองเซินเจิ้นที่เป็นเมืองของก๊อปนะครับ
เออ เออ
ตอนนี้ถ้าท่านไปดูอีกทีนะครับเป็นเมืองที่ไฮเทคที่สุดในประเทศจีนนะครับถ้าฝรั่งเขาให้ ฉายาก็คือซิลิคอนแวลลีย์ของเอเชีย
อืม
ต้องบอกว่า smart มากแล้วเขาก็ วางนโยบายว่าเฮ้ยเมืองเนี่ยฉันจะพัฒนาแล้วก็นำบุคลากร
อืม
ที่เก่งด้าน ไอ ที ด้านพัฒนาแอปพลิเคชันเรื่อง เอ ไอ เนี่ยมารวมศูนย์อยู่ตรงนี้
อืม
นะครับแล้วก็ออฟฟิศเนี่ย
อยู่ด้านบนที่อยู่บนห่วง ด้านบนสุดของห่วงโซ่อาหารนะครับ คราวนี้ถ้าเรากระจายอำนาจ หรือกระจายงบประมาณไปให้ โจทย์มันบังคับของผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งเลยว่าคุณจะต้อง จัดการ และบริหารปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อ
สามสี่เที่ยวพอเพราะว่าไอ้คนนี้ที่มานั่งรออ่ะอย่างมากเขาก็รอสองสองชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงแล้วแบบไม่มาสักทีฉันขึ้นอันอื่นไปละ ฉันไปฉันขึ้นแท็กซี่ก็ได้บางคนแบบรอไม่ไหวเนาะใช่ไหมแต่มันไม่มีใครไป report ว่ามันวิ่งผิดสัญญาเพราะคุณจะรู้ได้ไงว่าตลอดทั้งวันเขาไม่วิ่งสามสิบเที่ยวเพราะยกเว้นแต่คุณนั่งทั้งวันสามสิบเที่ยว ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยไปร้องเขาไม่ได้ไงมันก็เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้นก็เลยต้องไปดันว่ารัฐต้องมีกระบวนการในการกำกับทั้งหมดซึ่งปัจจุบันนี้รัฐไม่มีกระบวนการกำกับรัฐไม่เคยรู้เลยว่ารถเมล์วิ่งกี่เที่ยว
อะไร ให้เด็กมีสุนทรียะทางศิลปะถูกป่ะ พอแล้ว ต้องมานั่งสอบรูปนูนสูงคืออะไร คือมันไม่รู้แบบ คือตรงผมอย่างนี้ฮะ ผมเชื่อนะว่าถ้าเกิดคุณใครที่เด็กที่ค้นพบความถนัดชอบศิลปะมากคุณโฟกัสไปเลยนะ แล้วคุณจะได้คนที่เก่งในเรื่องนั้นจริงๆนะ ถูกป่ะ นี่คือ ผมว่าตอนนี้คือเรา เราการศึกษามันไม่มีทิศทางอ่ะคุณเป็นวิธีที่คุณจะ บริโภคเวลาเด็กอ่ะเท่านั้นเองอ่ะแล้วก็ คือคือคืออย่างนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว บูมเนี่ยเขามีความเก่งของเขาเอง คืออย่างนี้ คือหนึ่งเนี่ย บูมเขามีความสามารถในการทำให้คนที่ ไม่ชอบเรา เริ่มมองมองจับตาดูการทำงานของเรา อ่ะคุณจะไม่คุณอาจจะไม่เหลือกูคนเดียวบนเวที
ไม่
เชียร์
นึกว่าพี่
แล้วกูล่ะแล้วกู
นึกว่าพี่จะตบมา
อ่าหรือสุทธสิทธิ์คุณจะไม่สสที่ประชาชนฝากความทุกข์ความร้อนเอาไว้ได้เป็นคนที่กล้า ยืนหยัดเรียกร้องแล้วเดี๋ยวก็จะตามให้ครับว่าตัวรัฐมนตรีตอบมาว่ายังไงนะครับ อ๋อ ยังไงดีฮะแบงค์ในมุมของสมาชิกจะ มีคำถามก็คือว่าพี่เขาอยากว่าในมุมของสมาชิกเนี่ยที่อยากจะช่วยพรรคเติบโตเนี่ยแบงค์คิดว่าเออสมาชิกควรควรช่วยยังไงได้บ้างเนาะ
อ๋อ หนึ่งเลยคือแน่นอนครับการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่สองคือพอเรามีคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณน่ะเป็นกระบอกเสียงให้คนในพื้นที่ของคุณได้ในคนรอบๆตัวคุณได้เนาะไม่ว่าจะเป็นระดับ physical หรือระดับโซเชียลก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่าต้องคุณต้องช่วยกันสร้างจริงเพราะว่า สังคมไม่มีสังคมไหนหรอกที่ขับเคลื่อนได้
ท้ายแล้วคือไม่ว่าจะเป็นการปกครองแบบกรุงเทพ